เทศมนตรีตำบลทับมาครับ ท่านสมชาย กล่อมแก้วครับ ประธานสภาเทศบาลตำบลทับมาครับ ท่านเจต เมฆอรุณนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับมา
ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การบริหารจัดการความเสี่ยง และการติดตามประเมินผลควบคุมภายใน เทศบาลตำบลทับมา ประจำปีงบประมาณ 2565 เสี่ยง และวิธีการจัดทำรายงานประเมินการควบคุมภายในของภารกิจงานในหน้าที่ ตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลัง ว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2561 เสี่ยงให้เป็นไปตามมาตรฐาน และหลักเกณฑ์ปฏิบัติการบริหารจัดการความเสี่ยงสำหรับหน่วยงานภาครัฐ พ.ศ. 2562 เพื่อลดความผิดพลาด การอบรมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น 50 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล เชี่ยวชาญ มากประสบการณ์ และความสามารถ ได้แก่ คุณดวงใจ โชติบัญชา ชำนาญการ สำนักงานคลังจังหวัดระยอง ในโอกาสนี้ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี
ความสามารถและสมรรถนะทางด้านบุคลากรให้มีความพร้อมเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในการทำงานของหน่วยงานภายใน ซึ่งมีระเบียบกฎหมาย และหนังสือสั่งการที่บุคลากรเทศบาลจะต้องยึดถือเป็นแนวทางใน ถูกตั้งข้อสังเกตนะจากหน่วยงานภายนอกนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการดังกล่าวนะจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติราชการและผู้เข้าร่วมการอบรมนะสามารถนำ ถ้านะครับ ถ้าท่านไม่รู้ไม่เข้าใจนะในการทำงาน แต่ถ้าท่าน ถ้าที่ไหนเกิดอย่างนี้นะ พี่น้องประชาชนเสียหายนะครับ เพราะหนึ่งครับ ถ้าคุณรู้คุณอยู่ภายนอก ตามที่นายกได้มอบหมาย ปฏิบัติราชการดูแล
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ที่ของเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องการเงินไม่ได้เป็นของเขาคนเดียว แต่ว่าเรื่องของการควบคุมภายในจะเป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะคะ ตั้งแต่ การจัดอบรมเนี่ยผู้บริหารจะได้ส่งเราเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าอาจจะให้เวลาของเราในการ มีบางอย่างที่เฉพาะในกองเราสำเร็จ หรือบางอย่างที่กองเราไม่สามารถที่จะทำได้คนเดียวนะคะ เช่น อาจจะมีของการวาง